วันนี้มาทำราดหน้าหมูนะคะ เราก็เจียวกระเทียม ก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียม แล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ทำแบบง่ายๆนะ ทำทานเองที่บ้าน แล้วเราก็ผัดเต้าเจี้ยวกับกระเทียมให้หอมนะ ผัดให้หอม แล้วเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงนะคะ เต้าเจี้ยวหอมแล้วเราก็เติมน้ำเปล่านะคะ นี่ทำทานที่บ้านไม่ต้องเติมน้ำซุป ไม่ต้องต้มน้ำซุปนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไป ผงนัวลงไปนิดหน่อย น้ำมันหอย กะเอานะ ก็น้ำตาล ก็รอให้น้ำเดือดนะ น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่หมูลงไปนะ หมูเราไม่ได้หมักนะคะ เพราะว่าทำทานที่บ้านทำทานเองนี่ไม่ต้องหมักค่ะ ทำง่ายๆ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนิดหน่อย สูตรง่ายๆนะคะทำทานเอง น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ผักคะน้าลงไปนะคะ แล้วก็มาใส่แป้งมันนะคะ ใครชอบแบบเหนียวๆก็ใส่ลงไปให้เหนียวเลยนะคะ เราชอบเหนียวๆเราก็เอาเยอะๆหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะราดหน้าหมู เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ นะคะ เส้นที่เราจัดใส่ถ้วยไว้นะเราก็ตัก ราดได้เลยค่ะ ราดหน้าของเราที่เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกไทย ใส่พริกไทยป่นลงไป ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้าหมูค่ะ ทำกินเองง่ายๆนะคะ